โอเคครับขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมนายเคนอีกเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับเกม PUBG New State นะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปลงที่ Garrison กันหรือเปล่า <laughs> โอเคเพื่อนพาลงมอนะ เท่าที่ดูน่าจะเป็นมอนะฮะ
สวัสดีครับเพื่อน
อันนี้ผมไม่ได้เปิดไมค์ในเกมนะ แต่เหมือนเขาจะสื่อสารกันแต่ก็ช่างมันไม่เกี่ยวกับเรา ผมจะพยายามไม่ตาย แล้วก็คือจะพยายามแบกพวกแม่งนั่นแหละ <laughs> นะฮะ ผมไม่ได้เล่นเก่งมาก เพราะฉะนั้นถ้าแบบขัดใจท่านผู้ชมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ Let's go ผมมีภารกิจที่การิซันว่ะตรงแต่ต้องไปทำคนเดียว ไม่เป็นไร ลงมาก่อน มีอาการแหลกเล็กน้อย มีคนลงไหม ไม่เป็นไปได้วะ ไม่มีคนลง ใช่เหรอ มันไม่ใช่ดิ มันต้องมีบ้างละนะ โอ้กระตุกกระตุก โอเค โอเค โอ้ โอ้โอ้โอ้น้องสาวทักมา น้องสาวทักมา สักครู่นะน้อง ทอมสัน โอเค น่าจะเล่นได้อยู่ ไม่มีคนมาก็ง่ายนะครับ สกา ไรเฟิลจู่โจม เอ็ม โฟร์ ผม เอ็ม โฟร์ ดีกว่า เสียงมันเบาว่ะเฮ้ย เสียงผมเนี่ย ทำหนึ่งนะ อ่า ทอมสันทิ้งไป ไม่ได้ใช้ ทิ้ง เฮ้ย อันนี้ต้องใช้ ทิ้ง อันนี้ทิ้ง โอเคไป let's go เอส เค เอส แก้ว ต้องการพอดีเลย ฉันขอคูณสี่ ขอกระเป๋าด้วย นะครับ ตอนนี้แค่กระสุนปืนก็เต็มแล้ว กระเป๋า กระเป๋า โอเค ปืนพก สักครู่นะ สักครู่ เลดดอท ฟาร์มอุปกรณ์ก่อน เราค่อยไปหาของ ผมไม่รู้ว่าเสียงผมอาจจะเบาหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือเสียงเกมน่าจะเบามาก เดี๋ยว แป๊บนึงนะ สอง สาม สี่ เพราะว่าเมื่อวานผมอัด อ่า อันนี้แล้วผมไปดูแล้วมันเบามาก ผมว่าจะอัดใหม่นะครับ ก็เลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเกมลงก็ปัญหานิดหน่อย ไม่นิดอะเยอะอยู่นะครับ ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันปัญหาผม ก่อนนะสักครู่ โหมดสมดุลมันไม่ได้ละ <laughs> ต้องลูท โอเค วิ่งต่อ เวลาอัดเนี่ยมันต้องเปิดอย่างนี้นะครับ ไม่งั้นไม่ได้ แหลก โอเค เราเปิดทำให้มันเร็วขึ้น เฮ้ย มีคูณสี่ คูณสี่กูละ เก็บมา เอาคูณสี่ไปใช้ ใช้สิ นี่อะไรเนี่ย อืม อือฮึโอเคเมื่อกี้คนยิงกันตรงนู้นใช่ไหมคูณสามไม่ใช้ครับปกติผมไม่เล่นคูณสามนะ เพราะฉะนั้นถ้าขัดใจก็ <laughs> นะฮะรู้ไว้เลยด้วย เมื่อกี้เสียงคนยิงกันแถวนั้น เดี๋ยวลงลงไปหาอุปกรณ์ก่อน ผมมาตามเก็บภารกิจของ Battle Pass ด้วยเอ้ย Survivor Pass ไม่ใช่ Battle Pass ไหนดูซิไหนดูซิ มีอะไรเหลืออีกไหม มีอะไรเหลืออีกไหมมีอะไรเหลืออีกไหม แล้วก็ ถ้าท่านผู้ชมจะสังเกตก็คือทำไมภาพพี่มันดูจางๆโทรศัพท์ผมไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ <laughs> ภาพก็ปรับต่ำๆไว้เลย นะฮะเอาจริงๆต่อให้แรงขนาดไหนผมก็ปรับไม่เกินปานกลางว่ามันจะได้รีบประสิทธิภาพของตัวเกมนะครับมันผมไม่ได้เน้นกราฟิกไง ผมเน้นความลื่นไหล นะครับ แต่ถ้าลื่นมากไปก็จะคุมยากหน่อย เงียบนะเงียบๆไว้ ผมกังวลอยู่เรื่องเดียวตอนนี้คือเสียงผมจะเบาแล้วบอกว่าหูฟังผมมันไม่ใช่หูฟังของโทรศัพท์ครับมันเป็นหูฟังแบบ ข้างทางอะใช่ไหม
ไปกันยังเพื่อน ไปเชสเตอร์กัน
เอ่อ red dot ไม่ใช้ red ทิ้งไป
ไป
โอเคเพื่อนบอกว่าไปเชสเตอร์กันนะครับแต่เราจะไป
อยากหวดคนแล้ว
ไปดีไหมไปกับเขาดีไหมหรือจะแยกไป ผมว่าต้อง ต้องไปก่อนว่ะเดี๋ยวค่อยทำรอบหน้าแล้วกัน
โอ้ยเฮียเจ็บเกิน
โอเคไปรวมกับเพื่อนดีกว่า
สามสี่ไปไหม
เขาน่าจะบ่นกันแล้ว โอเค red zone ลงตรงนี้อีกแก้วสุดๆ
เบอร์สามไปไหม ไม่ไปผมทิ้งแล้วนะ
เอาละมีการขู่เกิดขึ้น เฮ้ยนั่งหลังสุดมันยิงไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เบอร์สาม
ไงหาประตูทางออกเจอไหมโอเคเจออยู่ โอเคไป let's go นะครับ อืม ไปเชสเตอร์เหรอ อ๋อ โอเค อ๋อแหลกโอเคมาละมาละ เขาจะไปที่ไหนเนี่ยเขาจะไปสถานีตำรวจเหรอ <laughs> ใช่ไหม ใช่ด้วย โอเคครับ <laughs> ตามหัวหน้าทีมนำเลยนะฮะ เรามีหน้าที่แค่ตามเท่านั้น แต่เหมือนจะมีคนมาแล้วนะ เพราะว่าของหายไปบางส่วนนะครับ แต่ว่ายังไม่มีคนเปิดอุปกรณ์ เออ น่าแปลกดี มีกระสุนให้เรียบร้อย เอาให้เต็ม อ่า อุปกรณ์ไม่พอ อันนี้อะไรเนี่ย นี่อะไร เอ็ม สองสี่ โอเค ขึ้นไปดูสิ ส่วนมากในตัวล็อกเกอร์แบบเนี้ย มันจะเป็นอาวุธที่ drop จาก AirDrop นะครับ อย่างกอซ่าอะไรพวกนี้ ที่สถานีตำรวจที่เป็นพวกล็อกเกอร์อย่างเงี้ยนะ ถ้ามาบ่อยก็น่าจะแยกออกอยู่ โอเค ได้แท็กกิฟมาละ แต่ผมใส่คลิปอยู่ป่ะ โอเค ใส่ให้ปืน เอ็ม โฟร์ ดูอุปกรณ์อื่นหน่อยสิ เสียงผมค่อนข้างเบานะ หรือเปล่าวะ ถ้ามันเบา เออ เดี๋ยว เดี๋ยวตรวจ เดี๋ยวตรวจคลิปดูหลังอัดเสร็จก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก กระสุนครบแล้ว วงแดงอยู่ฝั่งขวา ขึ้นบน ดูที่มีอะไรให้เก็บไหม มีปืนพกนะครับ มา ได้คลิปเพิ่ม มีโดรน ผ่านท้าย ผ่านท้ายอันนี้มัน ควบคุมแรงดี ควบคุมการสาย
โอ้
เจ็ดจุดหกสอง
ปสามเพื่อน
ไม่ต้องใช้ครับ
ไอ้เหี้ยกูมาร์คนี่ ไอ้สัตว์
เขาด่าอะไรกันวะ
กูเลยยอมเลย ไอ้เหี้ย เกมดีมาก ไอ้สัตว์
ก็ ลงแรงไปแป๊บนึง โอเค let's go เมื่อกี้เมื่อกี้เขาอ่า มาร์กกระเป๋าสามไว้ใช่ไหม เราจะไปดูกระเป๋าสามเขาก่อน เป๋าสาม เป๋าสาม เป๋าสามอยู่ไหนวะ เพื่อนน่าจะเก็บไปละนะครับ แต่ว่ารวมกับเพื่อนไว้ มันเวลาแบบมันเกิดปัญหา มันจะได้แบบช่วยกันง่ายๆ เขามากระเป๋าสามไปตรงไหนวะ เขาน่าจะเก็บไปแล้วแหละ ซึ่งไม่เป็นไร ไม่สี ประตู ตู้ แมกกาซีนมาใช่ไหมเมื่อกี้ น่าจะเป็นแม็กเร็วนะ อ่า เสียงฉันทำไมมันเบาอย่างนี้วะเนี่ย <coughs> มีอาการกระตุกเป็นบางช่วงนะ แต่ในจอมัน อ่า ในจอมันอาจจะไม่กระตุกหรืออะไรนะ แต่ผมผมตอนนี้มีมีกระตุกบางช่วงนะฮะ เฮ้ย เอาอีกแล้วติดนิสัยอ้อเยี่ยม เปลี่ยน ผมเห็นกองยาเมื่อกี้วิ่งไปเอากัน โดนวาร์ป <laughs> โดนวาร์ปโดนวาร์ป ปืบ ปืบ เช็คให้ทั่ว ประตูนี่พวกคุณมึงจะไม่เปิดกันเลยเหรอ ฮะ อืม โล่งมาก โล่งสุดๆ กระเป๋าผมเต็มว่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ มีอะไรที่ไม่ได้ใช้บ้างวะ เป็นโคเรลรีโหลด ควบคุมกันสาย ไหนอะไหนอะ ไหนวะเพื่อน ไหนวะ ยิงตรงไหนวะ ยิงไหนกันก่อน ยิงตรงไหนกันนะ ผมไม่ยักกะเห็นใครเลยว่ะ เพื่อนมันยิงตรงไหนกันวะ เขาไม่บอกเราก็ไม่เป็นไร เขายิงตรงไหนกันเมื่อกี้ แป๊บนึงนะ ผมตั้งปุ่มไว้ผิดว่ะ
ไปยัง
อืม
ไอ้ยังมีคนเข้ามอวะ
ผมยิงทิ้งไม่ใช่อะไรนะ มันภารกิจให้ทำลายโดรนส่งของไง <laughs> โอเค อันนี้เป็น ผมเดินเรื่องดีเรื่องดีแน่นอน ช่างมัน
ไปเถอะ
ละลงข้างล่างกันดีกว่าเพื่อนจะไปกันละ
ไปยิงคน
แล้วทำไมต้องโดดออกวะเนี่ย โอเค ไป let's go
อะไรอ่ะเบอร์สอง
ดูซิว่าเขาจะพาเราไปตายที่ไหนกันอีก
สั่งโดรนมาไปลงบนหลังคา
ก็เอาได้นี่บนหลังคา
ขึ้นไม่เป็นไม่เอาละ
ซื้ออะไรมาเพื่อน
ซื้อกล่อง
ของอัพปืนน่ะเหรอ
อืม
ไม่มันปีนเอาได้นี่หลังคา
ผมขึ้นไม่เป็น
มีคนเข้ามอ
ปกติบักกี้มันควรจอดตรงนี้นี่
อยู่ในมอ ไอ้
คนมีคน
ไปไหน
เมื่อกี้ผมเห็นรอยเท้าข้างหลัง มีคนแน่นอนฮะมันไม่ยอมตาย โทษนะเพื่อน แต่มันกดชุบไม่ได้เพราะคนในทีมยังไม่เคยน็อก และไม่ตายสักคน ฉันจำเป็นต้องฆ่านายนะ มีอะไรน่าสนใจไหม มีคูณหกแก้วครับ โอเคไปเรียบร้อยเราได้ของดีแล้ว ฟังแค่เสียงอย่างเดียวไม่ได้นะต้องดูในแมปด้วย
ไอสัตว์เอ้ยฝนก็ตกเนาะ
เอ็ม สองสี่ อ่า เอ็ม สองสี่ อัปเกรดจะเป็นเพิ่มกับเกี่ยวกับเพิ่มแมกกาซีน ฉะนั้นไม่ต้อง เราใช้ เอ็ม โฟร์ เนี่ยแหละ หาคนให้เจอหาคนให้เจอ ระยะใกล้ๆครับใช้ เอ็ม โฟร์ ข้างบน
อยู่ดาดฟ้าอยู่ดาดฟ้า
ดาดฟ้าใช่ไหม ถึงไหมวะ ว่าขึ้นไปวะ เดี๋ยวพวกมันเห็นผม ตรงไหนวะเนี่ย
ตรงไหนยิงมาเพื่อน
เสียงเท้าข้างๆอ่ะไหนวะ ข้างล่างอ่ะ แต่มันมีตัวอยู่ใกล้ๆตัวหนึ่งเนี่ย ผมได้ยินเสียงอยู่เนี่ย ในเรดาร์ก็มีนะ
ริมรั้วเหรอหรือว่าไง
เดี๋ยวดูก่อน อยู่ข้างในตัวหนึ่งนะเนี่ย
อ๋อเห็นละ
เบอร์สองร่วง ร่วงหมดเลยผมหาตัวหนึ่งไม่เจอไอตัวที่มันอยู่ข้างล่างอยู่ไหน เจอละ เฮ้ย ไม่โดน
ตายตายตาย
อันนี้ผมพลาดเองว่ะ <laughs> โอเคนะครับขัดใจไหมเมื่อกี้จริงๆผมควรจะขึ้นสโคปนะแต่ว่า นะฮะ
ไล่ช่วยไล่ชุบเพื่อนก่อนนะ สัตว์เอ้ยมีตัวหนึ่งวิ่งไปชุบเพื่อนอยู่ ไล่ชุบเพื่อนก่อน
โอเคเราได้รับหน้าที่ในการไล่ชุบเพื่อนนะฮะ
เหี้ย
เพราะงั้นไปครับภารกิจเราได้ละ เฮ้ย อื้อหือ ตรง airdrop มีใช่ไหมเมื่อกี้
มันอยู่กับผมหรือวะ โอ้ยเหี้ย
เกือบแล้วเมื่อกี้ผมน่าจะพลาดตรงที่ไม่ได้อ่าขึ้น scope เลยแหละเมื่อกี้ถ้าขึ้น scope น่าจะยิงได้ง่ายกว่า เพราะถ้าไม่ขึ้น scope เนี่ยมันค่อนข้างจะยิงไม่ค่อยโดนนะครับ
เบอร์สามอ่ะชุบโอ้ย เบอร์สามอยู่ไหน อันนี้
โอเคทันอยู่ทันอยู่ วิ่งกลับไปวิ่งกลับไปวิ่งกลับไป
ชุบเสร็จเข้ามาช่วยหน่อยเพื่อน มันอยู่บ้านเล็กเนี่ย
ผมต้องการกระสุนปืนเพิ่มว่ะ กระสุน เอ็ม โฟร์ ผมหายไปแล้วสามสิบเก้านัด อยู่แถวนี้เหรอ อุ๊ย เจ็บเจ็บเจ็บ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้ล
อืมโดีดเข้าหน้าต่างมาเลยวะ
ปั๊มเลือดอยู่ แย่ละ
อยู่ไหน
แย่ละ
วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม
เพื่อนอีกคนอยู่ไหนเนี่ยเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว body block อยู่ body block body block มันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงผมเลย โอ้โห
<laughs> เดี๋ยว คืออะไรเนี่ย เบอร์สามน่าจะเพิ่งหัดเล่นนะแล้วก็เอากูก่อนเลย โอเค ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย ไม่น่ารอดกันสักคนนะจริงๆ
โอ้ย